เล่นกับพี่เนก็ได้ไม่เป็นไร
นั่น killer เหรอ
แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็มาชั่วโมงเดียว
เล่นกับพี่เนรอแล้วบอกว่ากลับ
อ๋อ
มา หาสู้ผู้สู้คนนั่นแหละ
เนแล้วเขาได้กี่คนอยู่อ่ะ
พี่เนเล่นกับพี่ปาล์มอยู่
อ๋อ
ด่านอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เมื่อวานเขามี3 คนไงพี่เลยไม่กล้าเล่นมันมีคนหนึ่งชื่ออะไรวะชื่อปาล์มใช่ปะไม่เคยเล่นกับเขาไม่กล้าเล่น มาจะขอเล่นอยู่
พี่ไม่กล้าเล่นกับ ผู้หญิงอ่ะ
ใช่
แล้วพี่จะมีเมียได้ไงถ้าพี่ไม่กล้าเล่นเขา
ทำไม ผม ห้าวดองๆเลยผู้หญิง
มีอยู่แล้ว
เป็นผมน่าจะเล่นทั้งคืน
หรอ
อยากเล่นเกม
<coughs> เล่นเกมนะเห็นมันนัดเข้าเรียกไปตอนตี 1เข้าทำไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บ
เล่นหำเจ้าของนี่แหละ
คิดว่าด่านนี้จะไปไหมเมื่อกี้ที่ใส่ด่านไปนะด่านอมตะ เฮ้ยไปว่ะ add-on พิเศษไวโก้มาแน่ๆ 100%
เสียงดนตรีแม่งคุ้นมากเลย
<laughs> มันเป็นดนตรีด่านพี่แต่ไม่รู้จะเจอเจ้าของด่านหรือเปล่า
ใช่
ทำไม มัน
กลัวมันเพ่งเอา
ไม่ตาขวามันกระตุกวะ
เพลงเลย อ้าว
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ stealth ได้โคดเบสไมเคิลมีอะไรอีกอ่ะ
ปิงป่อง
เออบิ๊กบอก
หมูป่ะหมูติด
เอาเจอละหน้ากากขาวหน้ากากขาว
ไปอีกแล้ว
โอเคกูว่าแล้ว
โค้ดเฟสหรือไมเคิลพี่
ไมเคิลเนี่ยแหละ
ไอตัวที่ถ่ายรูปอะ
อ๋อโค้ดเฟสอะ
อ๋อลีเจียนเฮ้ยโคดเฟส
โค้ดเฟสพี่โค้ดเฟส
กูเหรอ
ไอตัวที่โมลิอะพี่อยู่กับพี่อยู่กับเอ้ยอยู่กับผมพี่โทษที
เอาเลยเอาเลย
พูดผิดทีโดนฟันเลย
เฮ้ย
จ้า
เรียบร้อย
เขาพังไม้ไปละ ทับโดนหน้า
ได้อยู่ได้อยู่ได้ 50% แล้ว 50% ไม่น่าเสร็จอ่ะไปก่อนดีกว่าหลบก่อน แขวนได้ว่าแขวนกลางถนนปะอ๋อไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่พี่หลังบ้าน ปั่นได้เฟสแรกปั่นได้ปั่น
เฮ้ย stealth stealth
ได้
มันกระทืบไม้ป่ะกระทืบไม้ป่ะ
stealth stealth กระทืบแล้วกระทืบแล้วกระทืบแล้ว stealth นะ stealth นะ stealth นะ stealth ไปไหนไม่รู้ ระวังระวังเขา stealth เฮ้ย stealth อยู่นี่ stealth อยู่ตรงแถวบ้านไมเคิลโหเฝ้าโอ้โห เฝ้าอย่างเงี้ยเหรอ
น้องน้องภูอยู่ไหนวะ
โอ้คนละฝั่งเลยพี่
พี่อ้ำช่วยได้ป่ะ
สองคน
ไม่ได้ไม่ได้
ข้างบ้าน
อยู่ตรงข้ามกันหมดเลย
ผมจะเสร็จแล้วอะเครื่องนี้จะเสร็จแล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเจอพี่ไม่ได้มัน stealth อยู่
น้องภูซ้ำเครื่องนี้ให้หน่อยทั้งนั้นอะเครื่องในบ้านเอาเครื่องในบ้านก่อนเอาเครื่องในบ้าน
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะเดี๋ยวพี่ลากไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไหนวะพี่อยู่กับพี่เออเห็นแล้ว
เอา ข้างหลังอ่ะ
มันมองอยู่มันมองอยู่มันมองอยู่
เห็นไหมเห็นไหมวิ่งอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวพี่ลากไปอีกฝั่งหนึ่งเออลากไปอีกฝั่งหนึ่งมันมาหาพี่ปะ
เห็นแล้ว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  โอเคโอเคเรากำลังช่วยพี่เดี๋ยวไปไปอยู่ไปไปไป
พี่ไม่เห็น ไม่มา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 มันหลุดพี่อยู่แล้ว
ไปไปไปมันมองพี่อยู่น่ะมันมองพี่อยู่น่ะ
ใช่เหรอโอเคโอเคโอเค
เออ เฮ้ยมันกลับชี้หาแล้วต้องช่วยว่ะ
ต้อง trade อ่ะ
ยังไงก็ต้องช่วยจะสองแล้วว่ะ
ถ้าทันต้อง trade เลย
ไปไปพี่ไป
พี่ฉีกกับพี่ฉีกฉีก
ออกซ้ายไปนะออกซ้ายไปนะออกซ้ายไปพี่
ซ้ายพี่หรือซ้ายแก
ซ้ายซ้ายพี่แหละ
<laughs>
พี่ลองไปจ้าเอ๋มันเด้อ ไปพี่ไปไปพี่ไป
ไม่เมื่อกี้มันแคมป์เลยมัน
มันมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว มัน
stealth camp
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมองมันเพ่งเล็งมันเล็งเพ่งมันเล็งเพ่งผม
อีกเครื่องนึงใกล้เสร็จแล้ว
โอเคเอาเลย
เอาเสร็จครับเอาเสร็จเลย
อยู่ไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว
ใครจะรู้ว่า add-on add-on อย่างนี้
หาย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 
add-on ไหนก็มา
สวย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 
มันอยู่ไหนวะ ตาดำไม่ได้ใส่มาด้วย
มันอยู่กลางถนนอยู่ข้างถนนอยู่ข้างถนนอยู่รถตู้
เห็นแล้ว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 ไปของนะ
รถตู้เขียวรถตู้เขียว
เห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้องภูเครื่องไหนเสร็จน้องภูเครื่องในบ้านป่ะ
เครื่องตรงถนนเสร็จเมื่อกี้
สวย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 
อยู่กับผม
อ่าจุกจุกยาวไปน้อง
จะไปน้องพลู
เปิดตู้
เครื่องไหนมันดังแค่ เครื่องนี้มันอันตรายมากเลยพี่
จัดไป
มันอยู่กลางเดินเลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอ
เออ
ล้มนั่น้น่ะ
ที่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 อันตรายเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
โอ้ย น้องภูอยู่ไหนน้องภูอยู่ไหน
ใครใกล้มาไปเทรดดิ
น้องภูอยู่ไหนครับ
อืมอะไรวะอยู่ตรงไหนวะแล้วนึง
อ้าว
มันทีเดียวล้มเปไม้เปได้นะ
ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนไปแล้วไปแล้ว
ยังเปไม้เลยเปไม้เลย
เปได้เลย
ล้มเปไม้เลย
อยู่ตรงถนน
ถนน
ตรงถนนนะ
กลางถนนเบาะ
โอเค
เดี๋ยวไปพี่ไปเทรดพี่ไปเทรดมีไม้อยู่กลางถนนน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ใช่ใช่
เหลือครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง เออทั้งวันทั้งวันโดดไว้
สักพักดูด
ไป
สักพักดูดโก้ต่อ
พี่มีงัดไม้ให้พี่มีงัดไม้ไป เออ พี่บังให้พี่บังให้ หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วโอเค
แล้วก็
พี่มีงัดไม้ป่ะ
น่าจะเอาโก้ต่อ
มันไล่พี่ต่อป่ะ
ใช่
มีใครปั่นอยู่ไหมมีใครปั่นอยู่ไหม
ปั่นอยู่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคครับพี่
ไล่ต่อไล่ต่อ อยู่อยู่
เครื่องนี้ปั่นได้คนเดียวเสร็จแล้ว
โอเคสวย
พังไม้แล้วพังไม้แล้ว
โอเคสวยโอเคสวย
พังไม้แล้วจ้ะสวยครับ
เหลือบ้านไมเคิลบ้านไมเคิลปั่นได้เปล่าวะดูแป๊บ
ครับ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
หาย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 แล้ว
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคเดี๋ยวไปปั่นบ้านไมเคิลให้บ้านไมเคิลปั่นกันยังอ่ะมีใครจำได้ปะ
บ้านไมเคิลอยู่ อ๋อนี่เหรอบ้านไมเคิลที่เขาเรียกบ้านไมเคิลกันนะ
บ้านที่มีห้องวีอ่ะเดี๋ยวไปดูเอง
อ่ะพี่ปั่นเลยพี่ผมอยู่ข้างนอกอยู่รอบนอก
ไม่ ยังไม่ถึงไหนเลย
เอาเหรอ
นี่ไงใครรื้อของอยู่เนี่ยหวัดดี
ผม เอาดิพี่
เอามีอะไรให้ไม่เอามี
กล่อง
ไม่เอาไม่เอา
งั้นพี่ไม่ต้องปั่นก็ได้ผมจะเสร็จละเครื่องเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวแบบประตูตรงถนนมีประตูตรงถนนมีอ่ะเดี๋ยวไปรอประตู
โอเคสวยครับ
ผมปั่นเครื่องเนี้ย30%แล้ว
30เครื่องไหนอยู่
สามสิบสามสิบ
เครื่องข้างล่างปะที่เป็นห้องใต้ดินปะโอเคโอเคไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เดี๋ยว
เขาเจอเขาเจอเขาเจอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ำได้พี่30%
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
โอ้ล้มไกลอยู่อะเนี่ย
ล้มตรงไหนวะ
ล้มใกล้มากพี่ล้มใกล้มาก ผมวนไง
บ่เห็นเลยโอ้ย มีไม้ตรงนี้
ไม่เป็นไรเขาเดินออกหน้าไปเขาเดินออกหน้าไป
งัดแป๊บหนึ่ง
เขาเดินออกข้างหน้าผมไป
อยู่ผม
ช่วยได้ช่วยได้
เอ้าจะยัดไม้จะยัดมงยัดไม้ ยังไงอะครับยังไงอะครับ
มีคนมาช่วยแล้วมีน้องภูมาช่วยแล้ว
โอ้ย
คิวได้หรือเปล่าไม่รู้
มาดิมาดิเอ้า
ฮิวได้ครับฮิวได้ครับ
อยู่ผม
เครื่องก็มีกี่40นะ
ได้พี่เดี๋ยวผมไปซ้ำ
เฮียแล้ว
50
ภูฉีกไปเลย
โอ้อื้อด้วยชิบหาย
ถ้ามันไม่มาก็ได้อยู่70แล้ว
พี่ปั่นอยู่ใช่ไหมพี่ยังปั่นอยู่
ใช่ใช่ใช่ปั่นอยู่70แล้ว
ประตูอยู่ตรงผมโดนแขวนเลยว่ะ
ใช่มีประตูตรงถนนอันหนึ่งอ่ะไม่รู้ถนนเส้นไหน80 80ช่วยโก้ก่อนได้นะช่วยโก้ก่อนได้นะ
อยู่กับภูหรือเปล่า
ไม่ไม่
90 90ช่วยโก้ก่อนได้นะเดี๋ยว99ไว้ก่อน
โอเค เดี๋ยวผมช่วย
ต้องช่วยอ่ะ
อยู่กับผมอีกแล้วอยู่กับผมอีกแล้ว
เพราะว่าปั่น เนี่ยอยู่กับเครื่อง9 เครื่อง99แล้ว
ติดเลยได้ป่ะพี่
อยู่กับผมอีกแล้ว
อ่าได้ได้มี
เสร็จเลยได้ป่ะให้เดี๋ยวเช็คโนวันด้วย
ดีเหรออ่ะติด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 อ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อยู่กับผมอีกแล้ว
โอ้โหแล้วประตู ชีวิต
โอ้ประตูอีกฝั่งหนึ่งเลยประตูอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ
ประตูไกลพี่จัดเลย
ประตูอยู่ฝั่งผมโดนแขวนเมื่อกี้เนี่ย
โอเคกำลังไป
ล้มใกล้
โนวันจริงด้วย
โอ้
โนวันจริงด้วยอย่าเพิ่งเปิดนะ
เขาไม่อุ้มนะเขาไม่อุ้มนะ
กู เหี้ยละ เหี้ยละ
อุ้ยโทเทมไฟอยู่ตรงหน้าพี่เลยใครก็ได้มาแกะคนนึง
แกะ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 
ตรงหน้าพี่เลยตรงหน้าพี่เลย
ต้องแกะถ้าจะช่วยกันต้องแกะ
ตรงหน้าพี่เลย
เดี๋ยวล้มที่ไหนไม่เห็นออร่าวะ
เดี๋ยว
ผมแตกนะ
นั่นน่ะพี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะนั่นน่ะตรงต้นไม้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 ขวามือผม
ไปก่อน
เนี่ยผมก็เออนั่นแหละพี่ตรงไปเดินตรงไปตรงไปตรงไปนั่นแหละเห็นป่ะเห็นป่ะ นั่นแหละ
มันแกะไม่ทัน
โอ้โห
Kill your friend เหรอ
ไม่ทันใช่ไหม
ใช่แกะไม่ทันไกลจัดเลยคานออกได้ปะ
เออ ใกล้จัดเลย ไม่เป็นไรเขามาอุ้มผมละกลับมากลับมา
โอ้ไม่ได้ โอ้โหแล้วนี่ไม่ได้ช่วยด้วย
เดี๋ยวผมแกะอยู่ไหนอยู่ไหน
ต้องล่อให้อ่ะเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้ช่วยไม่ได้อ่ะไกลจัดเลยช่วยไม่ได้
โอเคเดี๋ยวผมไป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 
มาเปล่าวะ
ตายแล้วผมแตกแล้วผมแตกแล้ว
มาเปล่าวะไม่มาวะ มาช่วยได้ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
โอเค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 
ช่วย
ช่วยก่อนช่วยก่อนพี่แตกแล้วพี่แตกช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
น้องภูได้ก่อนครับ ช่วยน้องภูได้
โทเทมไฟอยู่ไหนนะพี่
หาเอาไปละพับเดี๋ยวรัวไม้เนี่ย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
ตรงไม้ใหญ่พี่ตรงไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ไหนวะ
เนี่ยตรงไม้อะแถวไม้
พี่กลับเข้าไปดูอยู่
โอเคเจอแล้ว พี่อ้ำผมแกะให้อยู่
แกอยู่แกเลยแกเลย
ถูกต้องนั่นแหละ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 
ผมเปิด 99นะ ประตูอะ
เออโอเค
เออชิดไว้99ชิดไว้ 99
เดี๋ยวฮิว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 แล้วไปรับพี่อ้ำ ย่ำแก่แล้วครับ
แกะเลยเอ
ปัง ล้มได้พี่
อ ไป ประตูเปิดยังวะแต่ยังใช่ไหมน่าจะยัง
แตะไว้ 99พี่แตะไว้แตะไว้
99 99
ไม่
ประตูฮุกเราโดนแขวนที่ล้มกันน่ะ
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไปมันดูดพี่มันดูดพี่
มาเลยมาเลย ไปรับให้
มันดูดพี่
มันอยู่ไหนพี่อยู่ไหนเออได้แล้วพี่เลี้ยว
เออมันดูดมันดูดมันดูดอยู่
มันดูดอยู่
ซ้ายมา
ถนนอยู่ถนน
มันดูดอยู่
เลี้ยวซ้ายมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวซ้ายตรงมาเลย เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเลย หูเปิดเลยครับ
ตรงได้พี่ตรงได้ตรงได้ตรงได้
เปิดเลยนะ
เปิด
เปิดเลยเปิด
เออ
เลยเปิดเลย
เลยเปิดเลย
เลยซ้ายซ้ายซ้าย
สวย
ดูดพี่เต็มยังวะอ่ะให้มันตีทิ้ง
อุ้ย
ไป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 
แล้วคนโน้นอ่ะระวังเต็มนะไอคนข้างหลังระวังระวัง no wonder ไป
ไม่มีโนวันแก่ไปแล้วพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมันดูดเต็มไง
มันแหละ
อ๋อ
สบายบือ
สะดือโบ
รอดโอ้ยไม่เหยียบไม่รอด
เห็นไหม ไม่มีใครตายหรอกพอมีเพจแล้วอะรอบสี่ไป
เออ
คิวเฟรนเหรอ
ฮะเปล่า
ไม่
นี่ไงกล้วยกล้วยเข้าแทนพี่ก็ได้
เป็น
นึกว่าคิวเฟรน
กล้วยเข้าแทนก็ได้เดี๋ยวกล้วยแทนเลย